โอ้ ไอ้อยู่กูอยู่กับใครวะอยู่ไอ้เปอร์เหรอไอ้ไม่ใช่ไอ้แจ็คนี่หว่า โอ้โห ไอ้แจ็คเอาไงดีอุ้ยแม่ง วี เอส วี เอส กดหัวแม่งเฮ้ยมัน วี เอส สองตัวในห้องกดหัวแม่ง อ้าวตายเลย เฮ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเราเข้าเข้าเข้ายึดเข้าเข้ายึด
มันแตกตัวนึง
ลงยกแข่งกลัวอะไร
แตกแตกแตก เอาเอาเอา เอา
บังให้แล้วยิงนี่บังแล้วยิงนี่
User joined your channel.
เฮ้ยกูเกิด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 เฮ้ยกูเกิดกับ เอ็ม หนึ่ง ว่ะ ในห้องในบ้านในบ้านเนี่ยเออบ้านหลังเนี้ย เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ใครไว้เปิดเหรอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เฮ้ยมีสองตัวนี่หว่าเปิดออกจากบ้านดีกว่ามั้ง ไอ้เนี่ยไล่ไล่เราเนี่ยไล่ เฮ้ย โอ้ยิงมันไม่แตกเฉยเลยกู
บวกสิบห้า
ลบ อุ้ย หาไม่เจอของบังไอ้สัตว์
ไอ้ที่เก้า
ฮะ
สิบนาทีสิบนาที
เดี๋ยวนาทีโหลดเสร็จเหรอ
อ่าฮะ
เหรอ หลอกกูปะเนี่ยเพชร
ฮะ
มึงหลอกกูปะเนี่ย
เปล่า
ตัวเนี่ยคุณเนาะ
เหลือหกนาทีแล้วเหลือหกนาทีแล้ว
แตกตังค์เท่าไหร่วะ
หลอกตัวเต็มเหรอเพชร
ใช่ใช่
เย็ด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 
เก้าแสน แตกตังค์เท่าไหร่ หลายสัตว์
ไอตัวเล็กเอ้ยตัวเล็กปิดประตูให้พี่สนิท แต่ถ้าถ้าอย่างกูมีคนเรียกตัวเล็กกูก็ก็คงแปลกใจอ่ะเออ เอาข้อข้อ กูว่าใช้อ่ะ เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหยันแม่แม่งมาอัดอยู่ในห้องนี้ แม่งเกิดในบ้านเยอะว่ะจุดเกิดในบ้านแม่งโคตรเยอะเลย
พี่ก้าวคือเกิด
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดเล่นกันฮะ
คือสร้างมา skill เต็มปะ
เอา skill เต็มเลย skill เต็มเลยไม่ต้องฟาร์ม เฮ้ยในบ้านเพียบเลยในบ้านบานเลย
แล้วปืนอ่ะ
เฮ้ยเราดันไปนู่นดีกว่าดันไปนู่นดีกว่าไหมเราเปลี่ยนจุดเกิดดีกว่าเล่นตรงนี้แม่ง
เปล่า
เฮ้ยมูเซอร์มูเซอร์มูเซอร์ ไหนวะเฮ้ยเหมือนบอลเฮ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้ยแล้วแล้ว อ้าว
แตกเลย
แล้วกูโดน เอ็ม หนึ่ง ยิงใกล้ๆนั่นนะ มอสชื่ออะไรมอสจะได้ชวนไว้ก่อน
ดูใน